ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีจากทุกคน สวัสดีจากออสเตรียค่ะ วันนี้นะคะ บีก็จะพาเพื่อนๆทุกคนนะไปซื้อของกันนะคะ แต่เดี๋ยวยังไม่รู้นะว่าเราจะไปซื้อกันที่ไหนนะคะ เพราะว่าตอนนี้เราก็ย้ายเข้ามาอยู่ในวีนนะ แล้วก็กำลังปรับปรุงห้องด้วยนะเพื่อนๆ วันนี้ก็เป็นวันว่างนะคะของเราสองคน อากาศก็ค่อนข้างดีมากๆเลยนะเพื่อนๆ มีแดดนะ วันนี้ท้องฟ้าสวยเนาะ เป็นแบบว่าฟ้าเป็นฟ้าเลยนะเพื่อนๆ ตอนนี้จะเพื่อนๆเราก็อยู่กันที่มีเดียมมาร์กนะ อะไร เวนทิลาทัว
Ja, ja, das ist Ventilator mit, wenn man trockene Luft hat, gibt man Wasser rein und dann ist.
อ่าฮะ
Aber haben wir nicht.
อ๋อ พัดลมไอน้ำ <laughs> เดินไปทั่วนะจ๊ะ ดูไปทั่ว เดี๋ยววันนี้มาดูกันว่าแฟนเราจะมาซื้ออะไรเพื่อนๆ เราก็ไม่กล้าถ่ายหน้าเขาเพื่อนๆ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูว่ามีเครื่องใช้ไฟฟ้านั่นแหละทุกอย่างเลยเพื่อนๆ แล้วก็ที่นี่นะ เวลาที่เราต้องการความช่วยเหลือเขาก็จะมีพนักงานสำหรับ เอ่อ เขาเรียกอะไร สำหรับเฉพาะเนาะว่าเราต้องการอะไรนะคะ เราก็สอบถามเขา เขาก็จะให้คำแนะนำนะคะ แล้วก็จะพาเราไปดูของนะคะวันนี้แฟนของบีก็จะมาดูเอ่อที่ดูดอากาศเพื่อนๆ เพราะว่าที่ห้องเราอ่ะมันอยู่ชั้นบน แล้วทีนี้แดดมันส่องตลอดเวลา เราต้องปิดผ้าม่านตลอดเวลา มันก็เลยทำให้เหมือนกับว่าพอเราเปิดประตูหน้าต่างมันจะทำให้อากาศมันร้อนมากๆนะคะ แฟนก็เลยไม่ ไม่อยากจะเปิดหน้าต่างนะเพื่อนๆ ก็เลยเขาก็เลยมาดูนะคะ อุปกรณ์นะในการเอ่อ ก็คือดูดฝุ่น ดูดเขาเรียกอะไร ไม่ใช่ดูดฝุ่น ดูดกลิ่นในห้องเนาะให้มันหายไปนะคะ แล้วก็มาดู ราคาที่บีเห็นตอนนี้ประมาณ สามร้อยห้าสิบ ยูโรนะ แต่ถ้ามันแพงมากเราก็จะดูยี่ห้ออื่นเพื่อนๆ เพราะว่า
Ja, ja, ja.
เราก็อยากได้ราคาถูกเนาะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูใกล้ๆ <laughs> อืม
Muss aber immer laufen,
อือฮึ
Ja.
sonst, wenn du abschaltest, riecht's wieder in der Wohnung.
Ach so.
Aber es ist gleichzeitig ein Ventilator natürlich.
Ja. อือฮึ
Aha.
มันเป็นแบบแฟนบอกว่ามันต้องเปิดตลอดเวลา
Bei dem, bei einem Philips, Philips-Produkt kann man sich einen Aktivkohlefilter machen.
มันก็จะ เป็นดูด อากาศ แล้วก็จะเป็นเหมือนพัดลมด้วยเพื่อน
Das ist der hier.
ๆ คุยกันเขาบอกว่ามันมียี่ห้ออื่นด้วยที่ราคาถูกกว่านี้ อ่า อันนี้ก็จะเป็น เออใช่เลย
Der hat einen Aktivkohlefilter drinnen.
อัน นี้ที่แฟนไปดูไว้ตั้งแต่ทีแรกๆอือ
Der hat da einmal den Aktivkohlefilter, das ist Aktivkohle.
ฮึ
Da ist der normale HEPA-Filter dran.
Mhm.
Ja, dann wäre der perfekt geeignet sogar.
Nicht funktioniert, habt ihr mir gleich angeschaut.
Wäre halt nur, wenn nach den zwei Jahren natürlich was kaputt gehen würde, ne?
Das war immer.
Naja, ist ja nicht ganz günstig das Gerät.
Also, was kostet die Verlängerung?
Ich glaube, neunundsechzig ist es einmalig Betrag für fünf Jahre.
Danke.
Dankeschön. Auf Wiedersehen.
Dankeschön เขาก็ถามว่าเราจะทำประกันไหมเพื่อนๆ แต่มันก็หกสิบยูโรมันก็แพงอยู่นะ แฟนก็เลยว่าไม่ทำ <laughs> สรุปแล้วก็ได้อันนี้มานะคะ เท่าไหร่สองร้อยแปดสิบยูโร
Wenn es den Geruch nicht wegnimmt, haben wir einen sehr teuren Ventilator.
Ach so. โยอะไร Was ist?
Ganz ein altes Hotel.
อ่าฮะเดี๋ยว
Schlosshotel heißt das.
โอเค อ่าฮะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ แฟนบอกว่าอันนี้เป็น เอ่อเขาเรียกอะไรนะ โรงแรมที่เก่าแก่นะคะ Wie heißt Name?
Was? Vom Hotel?
เอ่อ von Hotel
Schlosshotel.
Schloss Hotel
Ein Schloss ist ein
อ่าฮะ
großes Haus, wo alle...
Ja Schloss ist äh, bei uns sagt ปราสาทโอเค Ja
Na, ein schönes großes Haus, wo da früher die Reichen.
Danke genau โอเค
Und hier ist Schönbrunn auf der anderen Seite von der Mauer.
Also โอเค อ่าฮะ โอเคค่ะ
<clears throat> Geht dann zwei, drei Kilometer runter und bis da.
อือฮึ ตอนนี้นะเพื่อนๆเราก็ได้ที่ฟอกอากาศแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อนะไปที่IKEA นะคะ เพราะว่าแฟนบอกว่าเดี๋ยวจะไปซื้อนะคะ เออเขาเรียกอะไรเป็นเป็นเป็นคล้ายๆหน้าต่างนะคะ เอาไว้เปิดปิดล็อกเกอร์นะ เพราะว่าปกติแล้วนะเราใช้กล่องใช่ไหมเราซื้อกล่องมา เราก็จะดึงเข้าดึงออกนะคะ ทีนี้เดี๋ยวแกก็จะทำหน้าต่างใส่ให้นะคะ เพื่อที่เวลาที่เราอยากจะหยิบของที่เราจะหยิบประจำตลอดอย่างเงี้ย เราจะได้ไม่ต้องดึงนะคะ ลิ้นชักนะเข้าออกนะเพื่อนๆไป เดี๋ยวเราเดินทางไปกันที่IKEA จ้า Du erklären เอ่อ
Shopping City Süd.
อยู่อือหือเอ่อบีถามแฟนนะคะเออขอบคุณครับขอบคุณค่ะบีถามแฟนนะเพื่อนๆว่าเอ่อIKEA ที่เราจะไปเนี่ยค่ะ วีนนะคะมันก็จะมีทั้งหมด ยี่สิบสาม Bezirk ใช่ไหม เราอ่ะจะอยู่ที่ Bezirk สิบหก นะคะ แล้วก็บีก็เลยถามว่าที่IKEA นะคะเขาอยู่ที่ Bezirk ไหน แฟนบีบอกว่าที่IKEA ไม่มี Bezirk นะคะ เขาเรียกเป็นเอ่อ shopping center นะเอ่อIKEA นี่ก็จะเป็นเอ่อส่วนหนึ่งของจังหวัดของนิเดนอุสเตอร์ไล
Ja.
อือฮึหรือว่าที่นี่เขาจะเรียกว่า Süd was ist das Süd
Süd,
Ja
Süden, Norden, Osten, Westen,
ja
Süden von Wien.
โอเค Süden von Wien ก็คือภาคเหนือของวีนนะคะ เขาก็จะเรียกกันแบบนี้นะเพื่อนๆ ก็เอ่อมีความรู้เล็กๆ น้อยๆนะคะ ก็เอามาฝากทุกคน <laughs> เพราะตัวเองก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ ก็ถามไปทั่วนะ เราก็เอ่อรู้อะไรมาแล้วเราก็เอามาบอกต่อเนาะ เพราะว่าเราก็จะได้ศึกษาไปด้วยกันนะคะ ขอบคุณค่ะ Danke schön
Ja. Gibt auch eine Shopping City Nord,
อือฮะ
ist auf der anderen Seite von Wien.
โยโอเค
Da waren wir sonst immer.
โอเค <laughs> Ach so Norden Süd เอ่อทุกคนขอโทษขอโทษ
Ja, ja.
Süd is ภาคใต้จ้ะ ไม่ใช่ภาคเหนือค่ะ
Süden, Norden, Osten, Westen.
Ja
Ja.
Ja
Aber in Wien gibt es eine Shopping City Süd
อยู่
und eine Shopping City Nord, ganz am anderen Ende.
Ja โอเค Danke schön
Bitteschön.
<laughs> ค่ะทุกคนก็จะประมาณนี้จ้า ตรงนี้นะเพื่อนๆ มันก็จะเป็นวีนที่ ยี่สิบสาม นะคะ ก็จะคล้ายๆชานเมืองนะคะ นู่นข้างหน้าก็จะมีป้ายบอกว่าหมดเขตวีนนะคะ ตรงนี้ จากตรงนี้ไปไปถึงตรงนู้นก็ จะเป็นชานเมืองแล้วนะเพื่อนๆ มาถึงแล้วจ้า ตรงนี้นะเพื่อนๆ ก็จะมีทุกอย่างเลย แล้วว่าตอนนี้เราก็มาที่IKEA แล้วเดี๋ยวเราไปซื้อของกันก่อน แล้วก็บีเองบีก็จะไปกิน running ซูชิด้วยเพื่อนๆ นานๆจะมาทีนะคะ มาจ้ะเพื่อนๆ ไปตามหาประตูกัน
Das ist ein bisschen viel größer, weißt du.
อ๋อโลฟึมสิกเซน
Ja.
อือฮึเจอแล้วเพื่อนๆ ยังไง มันคือ ยะ <laughs> อือฮึอืมฮึอืมฮึโห
Wie viele Brümmer?
What is that? Zwanzig. What is that? Swirl.
Achso, Hochglanzweiß. Das ist die Farbe, glaube ich.
ซื้อไปลองดูก่อนเพื่อนๆ เดี๋ยวก็ถ้าเกิดว่ามันดีไม่ดียังไงก็จะได้
Werkzeug haben wir auch keines zu Hause, das lassen wir für die Wohnung immer.
หืม อ่ะโซ
Ich habe meine Tasche vergessen, das da kann ich nicht montieren, sonst im Waldviertel.
อ่าฮะโอเค zehn Euro egal.
Und das lassen wir immer in der Wohnung.
อือฮึโอเคเก็บมา อือฮึโอเคค่ะ Kannst du mir schauen einen Stuhl für mich? Hochstuhl. Schauen nur.
Entschuldigung.
Ja, danke schön. เฮ้ นี่เพื่อนๆ อันนี้เขาเรียกเขาทำแบบเป็นแบบตลับเมตรไว้ให้เราวัด มันจะเป็น จะเป็นกระดาษนะคะ ทุกคนค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ของนะที่เราต้องการแล้ว เอ่อ แฟนเราก็ซื้อเครื่องมือ ซื้อหน้าต่างไปนะคะ เดี๋ยวลองไปใส่ก่อนสี่อัน แล้วก็ได้เก้าอี้ให้เราด้วยหนึ่งอัน เพราะว่าเราจะไปนั่งในครัว เพราะว่าครัวเราสูงเพื่อนๆ
Ah, schau. Weiter, ja.
อะโซ เพื่อนๆ
Das ist kalt, das schmeckt wie Pizza. Kalte.
มาจากเพื่อนๆ นี่เป็นฮอทดอก
Running Hot Dog.
ทีแรกนะเพื่อนๆ เราว่าเราจะไปกิน Running Sushi ใช่ไหม แล้วเราอ่ะก็เลยอยากได้เก้าอี้นะคะ ที่มันสูง เพราะว่าเราจะไปไว้นั่งในครัวเพื่อนๆ แล้วพอเรา แล้วแฟนก็เลยถามว่า เธออ่ะจะเอาโต๊ะหรือว่าเธอจะไปกิน Running Sushi เราก็เลยบอกว่าเราเอาโต๊ะค่ะ สรุปแล้วเราเราเลยมาได้กินไส้กรอกนะทุกคน ชีวิตมันเศร้า ราคาของ Running Sushi นะคะ ที่เราจะไปกินกันมันก็อยู่ที่ หกสิบ ยูโร แล้วทีนี้ราคาของเก้าอี้ที่บีอยากได้มันก็ หกสิบ ยูโรเหมือนกัน แฟนก็เลยให้บีเลือกนะคะ สรุปแล้วก็เลยได้มากินไส้กรอกกันนี่แหละค่ะ นี่นะทุกคนก็จะมีผักสลัดให้เติมนะคะ มีหอมทอด มีแตงกวานะ อันนี้บีทรูทนะคะ แล้วก็จะมีซอสให้เลือกด้วยนะ สามอัน ส่วนน้ำก็เป็นเหมือนบ้านเราเลยจ้ะ กดเหมือนเซเว่นอีเลฟเว่น ไม่อิ่มก็มาเติมใหม่นะจ๊ะเพื่อนๆ <laughs> นี่ค่ะ อันนี้ของได้แล้ว อันนี้เก้าอี้ตัวนี้เจ็ดสิบยูโร หกสิบ ห้าสิบเก้า หกสิบยูโรนะเพื่อนๆ
Zwei ist das Dach.
อ่ะ so โอเค
Aber auch mit Parkplatz.
อือฮึ
Aber wir stehen auf eins.
ไป อีกายชอบมาต้องจำนะเพื่อนๆ บางทีขึ้นผิดชั้นลงผิดชั้นค่ะ อ่ะ สรุปแล้วกินอะไรก็อิ่มเหมือนกันเนาะ ไม่ได้กินซูชิรันนิ่งก็ได้กินฮอทดอกแล้วเพื่อนๆ <laughs> แฟนแฟนบีหัวเราะ เพราะว่าโต๊ะอ่ะมันราคาเท่ากับเออเราสองคนไปกินซูชิรันนิ่งนะ แฟนก็เลยแบบว่าเออกินฮอทดอกแล้วกันเถอะ เออ มา มาที่ โอเค แฟนหัวเราะใหญ่เลย เอาไปแล้วจ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะเอาของไปเก็บที่บ้านก่อน โอเค jetzt hast du alles fertig?
Ja, ich bin fertig, ja.
Okay, na dann gehen wir Auto laden.
Ja, ja. Fahren wir in Auhof und da gibt's sicher was.
Okay. Ja.
Auhof ist.
โอเค เดี๋ยวเราจะไปเติม เอ่อ เดี๋ยวเราจะไปพากันไปชาร์จแบตเตอรี่นะ เพราะว่าตอนนี้เหลือแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์เองเพื่อนๆ แล้วก็ เอ่อ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านเลยนะคะ ตอนนี้นะคะบีก็อยู่ที่ร้านแมคโดนัลล์เรามาที่ห้างสรรพสินค้าใหญ่ ตรงเนี้ยเขาจะมีจุดให้เราชาร์จแบตเตอรี่นะ แล้วก็จะมีสินค้านะคะ ร้านค้าเยอะแยะมากมายเลยเนาะ เพราะว่ามันเป็นห้างสรรพสินค้าใหญ่ เราสามารถที่จะไปเดินช้อปปิ้งได้เลยนะคะ บีกับแฟนนะก็พากันมาสั่งกาแฟ สั่งเค้ก นั่งทานนะคะ เพื่อที่จะรอเวลาให้แบตเตอรี่ของเราเต็ม วันนี้นะตอนเช้าที่บีพาเพื่อนๆนะคะ ไปซื้อเครื่องปรับอากาศที่มีเดียมมาร์กนะ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็มาที่ IKEA กันนะคะ เพื่อที่จะมาซื้อประตูนะคะสำหรับเออล็อกเกอร์เนาะ และบีนะคะก็ได้ซื้อเก้าอี้มาด้วยนะเพื่อนๆ หลังจากนั้นนะคะเราก็พากันเอาของนะคะ ไปไว้ที่บ้านนะคะ แล้วก็เครื่องปรับอากาศของเราตอนนี้เราก็ติดตั้งไว้แล้วนะ แล้วเราก็กลับออกมาอีกรอบนึงนะคะ เพื่อที่จะเอารถจากเต็นท์รถนะคะ ไปส่งให้ร้านซ่อม บีกับแฟนนะคะก็เดินทางไปด้วยกันนี่แหละ พอไปถึงร้านเต็นท์รถนะคะ แฟนก็ต้องขับรถอีกคันนึงนะคะ เพื่อที่จะไปร้านซ่อม ส่วนตัวบีก็ต้องขับไปรับแฟนนะคะ ก็ขับตามกันไปนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะตื่นเต้น เพราะว่าบีน่ะขับรถเป็นนะเพื่อนๆ แต่ว่าแฟนน่ะเขาจะขับรถเก่งมากใช่ไหม แล้วพอเวลาที่เราขับรถด้วยกันอ่ะ มันจะมีปัญหา เวลาที่บีนะขับรถให้แฟนนั่งนะคะ แฟนก็จะกลัวและแกก็จะบ่น บีก็เลยตัดปัญหานะคะ เวลาที่ไปไหนกับแฟนก็จะให้แฟนเป็นคนขับ บีก็จะนั่งไป แต่ถ้าเวลาที่แฟนต้องการความช่วยเหลือนะคะ บีก็สามารถที่จะช่วยได้นะคะ ขับรถไปด้วยได้ แต่ในวีนนะคะ บีก็บอกแฟนเลยว่าบีไม่ขับนะ เพราะว่าบีไม่สามารถที่จะขับได้ เพราะว่าหนึ่งนะคะ รถมันเยอะนะคะ สองถนนเขาใช้ร่วมกันนะคะ มีทั้งรถราง รถไฟ รถยนต์ มีจักรยานนะคะ เวลาที่ขับรถนะ ก็ต้องใช้ความระมัดระวังเยอะมากๆ เพราะว่ามีวงเวียนเยอะ ไฟแดงนี่นะคะ ติดๆกันเลย มีที่ห้ามจอดอะไรประมาณนี้ เพราะว่าอย่างหนึ่งเราก็ไม่รู้ภาษาบ้านเขา แล้วก็กฎระเบียบในการ กฎจราจรนะคะ มันค่อนข้างที่จะเข้มงวด และค่าปรับในการทำผิดกฎจราจรนะคะ ก็ราคาค่อนข้างแรงมากๆ เพราะฉะนั้นเราไม่เสี่ยงดีกว่า รถคันนี้นะคะ แฟนของบีเขาก็ซื้อให้นะคะ เป็นของขวัญวันแต่งงาน แล้วก็ตอนที่เราซื้ออะค่ะ เรายังอยู่ข้างนอกอยู่เลย เรายังไม่ได้เข้ามาอยู่ในวีนนะคะ แฟนก็ซื้อไว้ให้บีสำหรับที่จะเอาไปซื้อของนะคะ ไปช้อปปิ้ง เพราะเวลาที่แฟนออกไปทำงานนะคะ บีก็จะได้มีรถเอาไว้ใช้ไปซื้อของค่ะ และเมื่อก่อนนะคะ บ้านของเรามันก็อยู่นอกเมือง เวลาที่จะไปไหนมาไหนนะคะ ถ้าเราไม่มีรถมันก็ลำบากนะคะ บีก็สามารถที่จะขับรถได้ด้วย เพราะว่านอกเมืองอะค่ะ รถมันน้อยนะคะ ถนนมันโล่ง เราก็สามารถขับได้ แต่ตอนนี้นะคะ เราสองคนก็ย้ายเข้ามาอยู่ในวีนแล้ว และเวลาที่เราไปไหนมาไหนนะคะ เราก็จะไปมาด้วยกันตลอด บีก็เลยไม่ได้ขับรถนะคะ แฟนก็จะเป็นคนขับแทน ตอนนี้เราก็มาถึงบ้านแล้วนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวมาดูอุปกรณ์กัน ว่ามันเป็นยังไงไป <laughs> สู <laughs> นี่จะเอาออกมาแล้ว เดี๋ยวแฟนบีจะประกอบ อือฮึ อือฮึ อันนี้จะมีฐานมัน แล้วก็มีที่นั่ง แล้วก็จะมีเสานะคะ ส่วนอันนี้ก็คือเครื่องฟอกอากาศที่เราไปซื้อมานะเพื่อนๆ มันก็ช่วยได้นิดนึง แต่มันเพิ่งเปิดนะคะ เราก็ยังไม่รู้ว่ายังไง เราเปิดไว้ประมาณสองชั่วโมงนะ แล้วเราก็ไปธุระกันนะคะ ส่วนเก้าอี้นะ เดี๋ยวบีจะเอามาตั้งไว้ตรงนี้จ้า เพราะว่าตรงนี้แสงมันดีไงเพื่อนๆ เนี่ยเห็นไหม แสงมันส่องมาตรงนี้นะคะ เราก็จะต้องปิด เอ่อ ผ้าม่านตลอด ถ้าเราเปิดมันก็จะร้อน ทำให้ห้องเราร้อนไงเพื่อนๆ เราก็เลยเปิดไม่ได้นะคะ ก็นี่แหละ แต่ว่าตรงนี้แสงมันดี บีก็จะเอามาไว้นั่ง แล้วก็เอาไว้ทานอาหารได้ด้วยนะ เพราะว่าโต๊ะทานอาหารของบีอะค่ะ มันไม่ มันไม่สว่างไง เรื่องของเรื่อง บีก็เลยไม่ ไม่อยากกินตรงนี้ อยากจะไปกินตรงนู้น เพื่อนจะเป็นประมาณนี้ แต่อันนี้มันจะสั้น อ่ะโซ อ๋อ โอเค ก็มีข้างล่าง ข้างล่างก็จะทำให้มันสูงขึ้น <laughs> แล้วก็หมุนได้ด้วยจ้ะ <laughs> หกสิบยูโร <laughs> อืม โอเค อ่าฮะ โอเคค่ะ <laughs> นางก็ทำให้ดู นอกไอมาปิดตะ นะ อย่า gut noch einmal hoch ja
So verschieden hoch.
อ่าฮะโยโยโอเคอ่าฮะโอเคโยโอเค super มุดมุดสบายไซเตมาดึกเค้นอุนนั้นโอเค gut super โย sehr gut sehr gut อ่าฮะโอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ Danke schön นี่จ้าเพื่อนๆ <laughs> โต๊ะนะที่อยากได้นะคะ จะเอามานั่งไว้ตรงนี้นะเพื่อนๆ แล้วก็ <laughs> เดี๋ยวก่อนนะคะแป๊บหนึ่งอือหือนี่จ้ะเพื่อนๆ โต๊ะที่บีอยากได้นะ มันมันแบบเป็นโต๊ะที่สูงนะคะ แล้วก็มันก็ปรับระดับได้เห็นไหมลงอันนี้ลงนะคะ ถ้าลงสุดมันก็จะลงประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยว <laughs> นี่จ้ะ ถ้าลงสุดมันก็จะลงประมาณนี้ใช่ไหม แล้วเราก็นั่ง แล้วทีนี้เราอยากให้มันสูงขึ้น เราก็ปรับระดับ นี่ก็นั่งสูงขึ้นนะคะ นี่ <laughs> ทุกคน นี่แหละคือโต๊ะที่อยากได้นะคะ จะเอามานั่ง จะเอามานั่งตรงครัวนี่แหละเพื่อนๆ เพราะว่าแสงมันสว่างดีนะคะ ก็วันนี้นะคะก็เป็นการที่ในหนึ่งวันนะที่บีพาเพื่อนๆไปนะคะ ว่าบีไปทำอะไรมาบ้างนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา ตอนนี้เป็นเวลาสี่โมงครึ่งแล้วค่ะ ก็คลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับวิดีโอนี้บีก็ขอตัวไปก่อนเอาไว้เจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ Auf Wiedersehen.